สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปที่ canyon น้ำหนาวกันค่ะ ไปกันเลย
เราจะเดินทางจากโรงเรียนน้ำหนาววิทยาคม ไปที่บริเวณ canyon น้ำหนาว โดยระยะทาง 13 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 16 นาทีค่ะ canyon น้ำหนาวเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม และมีความสำคัญทางธรณีวิทยา ตั้งอยู่ในเขตตำบลโคกมูล อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ การเดินทางไปยัง canyon น้ำหนาวสามารถไปชมได้หลายบริเวณ ซึ่งวันนี้พวกเราจะพาไปที่บริเวณวัดโคกมนและบริเวณไร่ผาหมอกค่ะ ระหว่างทางจะมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สามารถแวะชมได้ค่ะ การเดินทางไปเยี่ยมชมบริเวณวัดโคกมน เมื่อเห็นป้ายวัดแล้วให้เลี้ยวเข้ามาแล้วขับไปตามทาง เมื่อถึงบริเวณวัดแล้วให้ขับรถเลยโบสถ์เข้าไปตามทางจะมีป้ายบอกทางเป็นระยะ จนถึงลานจอดรถ บริเวณด้านล่างจะมีเทวรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ให้เรากราบไหว้ เราจะต้องเดินเท้าไปอีกเล็กน้อยเพื่อไปยังจุดชมวิว บริเวณไร่ผาหมอก เราจะต้องเสียค่าเข้าชมคนละ 20 บาท
canyon น้ำหนาว ตั้งอยู่ในอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ มีลักษณะเป็นหน้าผาตั้งชันของชั้นหิน ที่มีลักษณะเป็นหน้าผาโค้ง รูปครึ่งวงกลม ชั้นหินวางเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบ คล้ายขนมชั้น
ในช่วงฤดูฝนจะมีน้ำตกไหลลงจากหน้าผาเป็นช่วงๆ ทำให้ดูสวยงาม จากการศึกษาพบว่าลักษณะของชั้นหินเป็นการแข็งตัวของตะกอนที่ตกสะสมตัวในทะเลสาบเมื่อประมาณ 200 ล้านปีก่อน
หน้าผามีความสูงมากกว่า 200 เมตร เกิดจากการงอตัวของชั้นหิน จากการเคลื่อนที่ตัวของแผ่นเปลือกโลก ทำให้ชั้นหินเกิดการโค้งงอและแตกหักเป็นแนวยาว จนมีการพัฒนากลายเป็นหน้าผาแคน
canyon น้ำหนาวแห่งนี้มีลักษณะเกิดโดยธรรมชาติ มีความสวยงามคล้ายกับแกรนด์ canyon ที่มีชื่อเสียงดังระดับประเทศของสหรัฐอเมริกาที่ย่อส่วนลงมา